สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ช่วงเช้านี้นะครับอากาศค่อนข้างหนาวเลยนะครับ วันนี้ก็จัดเต็มให้น้องใบเลยนะครับ ใส่ตึงหมวกใส่ตึงถุงมือนะครับ ระหว่างนี้ก็รอกิน ดี เอช เอ นะครับ นี่ครับ ดี เอช เอ ที่เอาให้น้องใบกินนะครับ มีสามสิบนะครับ สามสิบครับศูนย์เนาะนี่ครับแบบเนี่ยมันเป็นแอครับ นี่เนี่ยนะครับเห็นไหมครับไม่ได้เปลี่ยนอันอ่า ดี เอช เอ นะครับไปให้ลูกกินนะครับกินตอนเช้านะครับก่อนกินนมนะครับ ผมก็ตัดนะครับ ตัดปลายนิดๆนะครับ แล้วก็บีบใส่ปากน้องนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยให้กินนมนะครับ ทุกเจ้าเลยเดี๋ยวให้น้องกินลักษณะนี้นะครับ กินตั้งแต่น้องใบกินมาตั้งแต่ตอนแปดเดือนนะครับ ตอนนี้กินหมดไปละประมาณสองกระปุกแล้วนะครับ นี่คือกระปุกที่สามแล้วนะครับ กินง่ายครับละอ่อนกินง่ายนะครับ แล้วก็ ช่วยเรื่องพัฒนาการ ละอ่อนนะครับ จากน้องใบนี่จากสังเกตนะครับ น้องใบรู้สึกว่าพัฒนาการเปิ่นจะจะดีนะครับ จะดีขึ้นนะครับจะว่าดีขึ้นเนาะก็คือพัฒนาการจะเร็วขึ้นกว่าปกตินะครับ สอนอย่างก็ได้จำง่ายแล้วก็สามารถเรียน เรียนแบบเรียนอย่างตามพัฒนาการตีแต่ละวัยเลยนะครับ อาจจะเร็วกว่า อันนี้บ่ได้ชมลูกนะครับ แต่จากที่เห็นนะครับจะไวกว่า เกณฑ์น้อยหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ หลังจากกิน ดี เอช เอ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่านปอกอ่านเอานมนะครับให้ลูกกิน นมนี่ก็แม่เปิ่นปั๊มไว้นะครับ แม่เปิ่นปั๊มตั้งแต่แต่คืนวันหนึ่งแม่เปิ่นปั๊มประมาณ สี่รอบนะครับ แม่ปั๊มสี่รอบนะปั๊มตอนตอนตอนแรกเลยเนี่ย ตอนครั้งแรกเนี่ยปั๊มตอน แปดโมงนะครับแปดโมงแปดโมงปลายเนี่ยนะครับ รอบสองนี่จะปั๊มตอนเที่ยง รอบสามจะปั๊มตอนเย็นนะครับ ประมาณหกโมงนะครับ ประมาณหกโมงทุ่มเนี่ยรอบสุดท้ายรอบที่สี่เนี่ยแม่เปิ่นจะปั๊มตอนประมาณห้าทุ่มหกทุ่มนะครับ ในสี่รอบนะครับ แม่เปิ่นก็จะปั๊มแล้วก็เอาใส่ใส่ขวดนะครับ ไว้ในตู้นะครับเราจะกินก็เอามาอุ่นครับเอามาใส่ขวดนมแล้วก็เอามาอุ่นนะครับให้มัน อุ่นน้อยหนึ่งนะครับอยู่ให้มันได้อุณหภูมิปกตินะครับ น้องใบแปลกอย่างนะครับบ่ชอบกินนมเย็นอาจจะเปลี่ยนตั้งแต่น้อยนะครับก็คือกินนม นมอุณหภูมิปกติมาตลอดนะครับ แต่ถ้าถ้าลูกคนไหนนะครับที่กินนมเย็นได้ผมว่าโอเคเลยนะครับเราบ่ต้องมา อุ่นนะครับ คุณค่าทางอาหารมันก็จะบ่หายไปนะครับ กินเย็นได้ก็ยิ่งดีนะครับ แต่จะฝึกอยู่ครับ ฝึกให้น้องใบกินเย็นอยู่แหมน้อยเวลาเราไป แหมน้อยนะฮะโตขึ้นได้สักขวบเนี่ยเวลากินนมเนี่ยนะครับมันก็ต้องกินนมธรรมดาเนาะบางครั้งอาจจะได้ซื้อนมที่ตามอันเซเว่นนะครับที่มันเย็นเราจะได้ให้ลูกฝึกกินนะครับ หลังจากนี้ก็ ตอนนี้น้องใบก็ อายุนะครับ ตอนนี้ก็สิบ สิบเดือนกว่านะครับ วันที่สามเดือน มกรานี่ก็จะสิบเอ็ดเดือนนะครับน้องใบเกิดวันที่สาวกุมภานะครับปีที่แล้วนะครับจะต้องให้น้องใบกินนมนะครับกินนมอันนมกล่องแล้วนะครับจะฝึกให้น้องใบดูดนะครับเนาะดูดจากหลอดนะครับ แม่บ้านเปิ่นก็เตรียมมาม่าเตรียมอย่างเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับวันนี้มีเมนูของหวานครับอันพ่อแม่พี่น้องวันนี้มีเมนูของหวานเป็นบัวลอยครับบัวลอยเผือกนะครับนี่ครับโอ้น่ากินครับอันนี้กับวิธีทำเนี่ยครับบ่ยากเลยนะครับเราบ่ต้องปั้นนะครับก๋วยเตี๋ยวนี่โอ้ทำบัวลอยนี่นะจะต้องนั่งปั้นกว่าจะแล้วนะครับอันนี้มีวิธีทำนะครับโอ้ง่ายเลยครับบ่ยากนะครับ ผสมแป้งนะครับเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วก็เฮาก็ เนี่ยเนี่ยครับปั้นบ่ใช่ปั้นเนาะอันเนี่ยเหมือนงูนะครับลิ้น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 ยาวๆนะครับแล้วก็ตัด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 แล้วก็เอามาคลุกแป้งแล้วก็เอามาคลุกคลุกคลุกปุ๊บนะครับมันก็กลายเป็นเม็ดออกกลมๆเลยครับโอ้ง่ายครับนี่ครับพอสีสันน่ากินครับแม่บ้านเพิ่นก็ตักนะครับมันสุกเสร็จเนาะก็ตักใส่ก๊อกเสร็จปุ๊บก็ราดน้ำกะทินะครับอืมน่ากินก็ครับขายแก้วละยี่สิบบาทครับบนโรงเรียนนะครับนักเรียนก็ชอบคุณครูก็ชอบขายบ่เหมือนครับขายช่วงเช้าหลังหลังเข้าแถวเสร็จนะครับเข้าแถวเสร็จมันจะเลิกประมาณแปดโมงเช้านะครับละออนเข้าเข้าห้องเนี่ยแปดโมงสามสิบก็ขายช่วงนั้นนะครับระหว่างตีหลังเลิกแถวนะครับ ขายดิบขายดีนะครับละออนก็ชอบกินคุณครูก็ชอบกินนะครับวันหนึ่งอะทำไปประมาณสัก สาวกว่าแก้วนะครับสาวเจ็ดสาวแปดแก้วก็หมดนะครับ โอ้อันนี้แม่บ้านเปิดก็เตรียมกับข้าวตอนเช้านะครับเป็นผัดกะหล่ำนะครับ ผัดกะหล่ำดอกใส่หมูใส่ตับนะครับ เหมาะขนาดนะครับผมก็ห่อไปกินนะครับแม่บ้านเปิดก็ใส่อย่างก็ใส่ปิ่นโตนะครับก็ห่อไปกินที่โรงเรียนตอนเช้ามานี่อย่าบตันนะครับนี่อย่างอย่าบตันก็ส่วนใหญ่ก็จะห่อไป บางครั้งก็จะกินถึงมาเที่ยงเลยนะครับเพราะว่าลงมาปุ๊บเนี่ย น่าจะต้อง ป้อนข้าวลูกแหมนะครับเพราะแม่บ้านเปิ้นยันติบอนะครับแม่บ้านเปิ้นกับปั๊มนมนะครับจะบ่มีคอยมีเวลาได้ป้อนข้าวลูกแล้วก็น้องใบนี่เป็นคนที่กินข้าวยากขนาดครับ บอกเลยว่ายากมากครับโอ้หันอันละออนนะครับตีตามคลิปเขา นะครับกินง่ายๆปุ๊บอาปากเอาอาปากเอาเนี่ยโอ้หันล่ะโอ้ไข่ขึ้นน้องใบกินอี้พองนะครับ ต่อไปนะอันนี้เดี๋ยวเป็นตอนเย็นแล้วนะครับ เพราะว่าตอนกลางวันนี่ไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอที่สอนออนไว้นะครับตอนเย็นหลังเลิกเรียนมาปุ๊บวันนี้จะใส่ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ยหมูอัน หมาบวบนะครับหมาทัวนะครับหลังบ้านนะครับเพราะมันใหญ่เนาะมันมันมันใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับก็เลยจะใส่ปุ๋ยไว้นะครับ เยี่ยมสักสองอาทิตย์นะครับก็จะใส่แหมรอบหนึ่งนะครับ นี่นี่หมาทัวนะครับนี่นะครับ ใส่ไปเกิงจ้อนนะครับถ้าใส่หลายกว่ามันตายนะครับ <laughs> ลองใส่ไปก่อนนะครับเป็นว่าอันผมก็ไปถามร้านเนาะว่าอันปีครับ เอาอย่างก็จะเอาปุ๋ยอย่างมาใส่ดีครับพอดีผมปลูกต้นหมาทัวต้น หมาทัวมูหมาแตงเนี่ยนะครับ เอาปุ๋ยอย่างมาใส่ดีครับเปิ่นก็เอายิบปุ๋ยนี่สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าก็เปิ่นว่าเดี๋ยวไปใส่หลายเน้อนะเดี๋ยวใส่มันเอานะครับ ครับผมวันนี้เอาไว้แต่อี้นะครับสวัสดีครับ